อยากจะอธิบายอยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับผมเห็นไหมมีการดีไซน์ออกแบบมาสำหรับ enduro ของจริงบุก
ของมันแน่นอนอยู่แล้วครับท่านผู้ชม
เจ้พี่เลยบอกว่าใส่แล้วจะแรงขึ้น 80%
กี่บาท <laughs> มึงซื้อมากี่บาท
เฮ้ย
ohfuck โอ้ไม่นานละที่ไม่ได้เปิดคลิปแบบนี้นะครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอยากจะอธิบายอยากจะ เล่าสู่กันฟังนะครับผมเอาว่าคลิปนี้เป็น vlog ดราม่าผสมให้ความรู้นะครับผมมาพูดถึงเรื่องดราม่าเรื่องของเราก็อยู่ในนี้แล้วนะครับเดี๋ยวดูกล่องนี้ก่อนว่าคืออะไรอันนี้คือผมสั่งของมานะครับผม วันนี้แกะของโชว์ โอ้โห การแต่งรถมันก็สำคัญแต่ถ้าในมุมมองของผมมันต้องแต่งตัวเองเราให้ครบซะก่อนก่อนที่จะไปแต่งรถใช่ไหมที่รัก
อ๋อมกาดหม้อน้ำ
นี่ทริปเขาไม่ใช่สปอนเซอร์หรอกนะครับผมจะไม่อ่านยี่ห้อแล้วกันเฮ้ยมีของแถมด้วย น่าจะเป็นถุงมือเกี่ยวข้าวอะทำไมเขารู้วะนี่คืออิเตมาชิโมจิ workman เฮ้ยมันว่าเราเป็นคนงานผู้ชายได้นี่
เฮ้ย
บอกว่าชิโมจิชิโมจิคือมิเตะอะรองเท้าแบรนด์นี้ก็จะเป็นรองเท้าจากอิตาลีเลยทุกคนเห็นก็น่าจะรู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรคือตัวนี้เท่าที่ผมศึกษาประมาณ1วันนะครับก็มันจะมีอยู่3รุ่นด้วยกันรุ่นสตาร์ทรุ่นกลางแล้วก็รุ่นท็อปตัวนี้จะเป็นรุ่นกลางนะครับผมรุ่นกลางกับรุ่นท็อปแตกต่างกันเท่าไหร่อันนี้ 13,450 บาทอันนี้คือตัวกลางนะครับผมส่วนตัวท็อปจะอยู่ที่ 19,500 บาท 20,000 ทอน 500 ตัวนี้จะถูกกว่าประมาณ 6,000 กว่านะครับผมซึ่งผมก็ได้สอบถามพี่ๆหลายๆท่านที่เป็นเขาเรียกว่าระดับอาจารย์ enduro เขาก็บอกว่ารองเท้าที่เราใส่มันเป็นรองเท้าอ่อนอยู่เวลาเตะหินเตะทรายอะไรอ่ะมันอาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้ซึ่งขอโทษนะครับผมนี่ตรงนี้กระดูกผมร้าวนะครับกระดูกร้าวแตกบริเวณนี้ไปหาหมอมาแล้วหมอก็ให้ผมเฝือกแล้วก็เจาะยึดน็อตซึ่งผมมองดูแล้วมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแค่กระดูกมันร้าวเราก็แค่พักผ่อนก็พอเพราะมันก็เดินได้แต่ผมก็พันไว้เพื่อ safe เฉยๆนั่นแหละครับคือไม่ได้เตะหินเลยแค่เตะดิน ติมั้ง พี่ๆเขาก็เลยแนะนำว่าประสบการณ์เล่นกันมา10 ปีแล้วขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเป็นพี่เล Husqvarna แกก็บอกว่าพี่ใช้ตัวเนี้ยจบแต่เป็นตัวท็อปของแกก็คือ 20,000 ทอน500ไอ้ที่รักอันนั้นยังไม่แกะดูดิดูเมื่อกี้คนกำลังฟังอยู่คนหันไปสนใจแล้วมันคืออะไรวะก็คือตัดสินใจอยู่ประมาณ3 วันเพราะว่ารองเท้ามันแพงมาก 20,000 นะทุกคนนั่นแหละก็จำเป็นจะต้องซื้อแล้วแหละเพราะว่าอันเดิมมันค่อนข้างมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะรองเท้าเดิมที่เราใส่นะครับมันก็เป็นรองเท้าที่ดีมากแต่มันเป็นคราวซวยของเราที่ไปเตะต่อให้รองเท้าดีแค่ไหนถ้ามันจะเจ็บหรือโดนจังหวะที่ กระแทกแรงขนาดนั้นจริงๆก็เจ็บครับผมลองใช้ตามพวกพี่ๆเขาดูนะครับเขาก็แนะนำมาผมก็เลยถามท่านพี่ท่านหนึ่งนะครับผมพี่นนท์ขออนุญาตเอ่ยชื่อด้วยกันพี่นนท์เป็นช่างนนท์นักแข่ง hard enduro แกก็บอกว่าพี่ๆอ่ะก็เคยใช้มาหมดแล้วตัวนี้เป็นตัวกลางเขาเรียกว่าตัว Fastback Enduro ก็คือสร้างมาเพื่อ Enduro เลยรองเท้ามอเตอร์ครอสพื้นมันจะเรียบไปเลยมันจะไม่เป็นแบบนี้ส่วน Enduro แบบนี้คือจะมามีพื้นที่แบบว่ามีร่องมีลายให้จับให้เหยียบเวลาโดนโคลนแต่ตัวนี้คือออกแบบมาให้คือแบบว่าเห็นไหมมีการดีไซน์ออกแบบมาสำหรับ Enduro ของจริงบุกบุก สุดๆเลยก็คือตัวนี้ช่างนนท์เองแกก็บอกว่าแกก็เป็นนักแข่งคือวันๆคือขึ้นเตะหินนะครับเตะหินเป็นประจำแล้วก็คือ hard enduro ของจริงแกก็บอกว่าพี่ใช้กันรุ่นนี้แหละทั้งแก๊งเลยแกก็บอกมองแล้วว่าเหมาะที่สุดสำหรับ enduro เราก็ดีเลยนะครับเงินก็เลยทอนมา 6,000 ซึ่งเงินเหลืออีก 6,000 เราก็เลยมา swap มาใส่ของแต่งชิ้นนี้มาดูใกล้ๆกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้จะเป็นข้อหมุนได้เห็นไหมเนี่ย พอมันงออย่างนี้เห็นไหมตัวนี้จะงอด้วย เวลาเราเดินจะสบายมีข้อหมุนได้อะไรถ้าตัวเนี้ยหลุดหรือว่าหายตรงเนี้ยมันชอบหลุดทุกคนที่เล่น enduro จะรู้เลยว่าตัวเนี้ยสำคัญมาก <laughs> ชอบหลุดหาย แล้วก็จะซื้อไม่ได้เลยต้องซื้อคู่ใหม่แต่แบรนด์นี้เขามีซื้อขายได้สมมติอันนี้หายก็เฮ้ย200อันนี้ก็ฟังเขาพูดมาไม่รู้ว่าเบิกยังไงเหมือนกันก็ชอบตรงนี้แหละตรงที่ว่ามันมีอะไรแล้วก็จะมีบอกวันที่ปีผลิตตรงนี้เลยตุลา 2021 ก็คือตัวนี้จะเป็นใหม่ล่าสุดแล้วถุงเท้าวิบากก็แนะนำให้เป็นถุงเท้าข้อยาวแล้วกันแต่ไม่แนะนำเป็นสีขาวนะตัวนี้เป็นดิกกี้แพงมากเลยคู่ละ500อ่ะสุดยอดไหมที่รักยังไม่ใส่เลยคู่นี้ หอม ใส่เข้าไปลุ้นครับผมลุ้นเหมือนจะคับกว่านี้ ไม่เป็นไร ส่งกลับตอนแรกพี่เขาก็บอกว่าเอา44ไปแหละดีแล้วเพราะว่าเราเคยใช้รุ่นอื่น43รุ่นนี้มันน่าจะทำมาเล็กกว่า ชิ้นต่อไปของเรา เฮ้ยมันเอาออกแล้วว่ะอยู่ไหนอะไอ้ที่รักอันนั้นยังไม่แกะดูดิดู ชาแดม
เฮ้ย
FLO มันคืออลูมิเนียมขึ้นรูปหรือกัดก็ไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นฟอสอลูมิเนียมฟอสคล้ายๆมันล้อมาเชดมันจะเป็นก้อนกลมๆนึกออกไหมแล้วก็ใช้กึ่ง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 คือฟอสอ่ะอันนี้ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าจะเป็นฟอสหรืออลูมิเนียม เรียบร้อยโคตรสวยสวยมาก 10,900 บาท มาดูสิ่งที่เขาแถมมาให้มีน็อตแล้วก็หกเหลี่ยม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวยึดสติ๊กเกอร์ตัวยึด
ดูความแตกต่างนี่พี่เลยอันนี้คือยังไม่ใส่อะเนาะแต่ฝั่งนู้นติดฟาดทู
สวยงามพระรามแปด มาเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับกาดหม้อน้ำ เทพก็สวยงามตามท้องเรื่อง 5 วันผ่านไปใช่ไหมวะคือเราได้สั่งอุปกรณ์มาเพิ่มอีกหลายรายการเลยทีเดียวครับอันนี้คืออะไร มันคือน้ำมันเครื่องต่อมา เยโด
เฮ้ยสีน้ำเงินเหมือนกันเลยพี่เล
คืออะไรภูมิเฮ้ยอันนี้เหรอภูมิ
อุ้ย
RFX ครับผมในสนามแข่งที่แบบว่า ระดับโลกอะครับรายการแข่งระดับโลกเขาใช้กันนะครับผมแบรนด์พวกนี้นะครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
ที่อยากจะบอกครับน้องๆไม่อยากจะคุยอะครับคราวที่แล้วที่เราส่งไปเปลี่ยนนะครับเบอร์นี้เป็น44ละ ก่อนหน้านี้คือเบอร์43คราวนี้แถมเยอะกว่าเดิม
เฮ้ยผมว่าอ่านชื่อออกชื่อร้านอะไรนะเนี่ย
เฮ้ย
เขาแถมมาให้แล้ว
ว่ะรู้จำได้เลยใช่ไหมว่าร้านอะไรวะ
เอ้ยอะไรแพทแพทนะพี่เล
ไอแพทแคท
แพทอะไรด็อก
แพทแคท
เอ้ยอะไรไม่ใช่แคท
แพทด็อก
เอ้
เอ้
ย
ย
ใช่ใช่
ยอด ขอบคุณมากครับอ๋อแบบไอหยกแบบหัวไอหยกนี่มาดู
เฮ้ย
นี่ไง
อ๋อ
ไอเซอร์ว่ะ
เอ
ว้าวเห็นไหมสุดยอดไหมล่ะ
อ โอ้
ฟรีคิกกับภูมิ
นั่นน่ะ ขวดอ่ะ
มาดูเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ โอ้แถมยันในรองเท้า
หมดละ เฮ้ยมันง่ายว่ะภูมิ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างไว
โคตรง่ายเลย อันเดิมจะกดได้นะมันจะแกร็บแกร็บแหมแบบนี้ใครจะตามพี่ทันภูมิรองเท้าดีขนาดนี้
โอ้
ขี่ตามพี่ไม่ทันหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
มาดูเหลืออันสุดท้ายครับผม ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ายางที่ผมซื้อของที่ผมซื้อใส่ enduro ไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับของแต่งอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับรถวิบากผมยังไม่มีสปอนเซอร์เลย นะครับผมก็ไม่ขออ่านแล้วกันดูยางใหม่กับยางเก่ามันแตกต่างกันยังไงดูลักษณะ นะครับนี่ มันก็จะครึ่งหนึ่งแล้วอันนี้ก็จะเยอะหน่อย มาเราต้องเอาพักเท้าออกก่อนนะครับเดี๋ยวแกะพักเท้าดูก่อน ก็มีหลายสีให้เลือกเนาะเหลืองแดงน้ำเงินเขียวเหลืองเราก็เลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าเฮ้ยมีตัวนี้มาให้ด้วยถ้ามันหลุดหาย
อ๋อ
เนี่ยพวกน็อตเนี่ย
เป็นอะไหล่ใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นน็อตที่แบบฝังเข้าไป รองเท้าเราเกาะตรงเนี้ยเนี่ยเวลาเราเหยียบ ใช่ไหมมันจะเกาะ
อืม
มันก็จะตีนเราก็ไม่ค่อยหลุดออกจากบันได อันนี้ขนาดอันนี้ยังถือว่าโอเคก็ยังมีหลุดนะมันก็จะหล่อขึ้นมาอีกเพราะว่า Husqvarna มันมาสีน้ำเงินกับดำอยู่แล้วพวกเนี้ย
อืม
ชุดแผงคอกาดหม้อน้ำอะไรพวกนี้เราก็เลยต้องเป็นธีมสีนี้ พี่ว่าถ้าถอดรองเท้าจะง่ายขึ้น
<laughs> จะได้ชินไงชินยังพี่
ชินละ
เฮ้ย เอ้ย่
นี
ไหนๆพี่เลเปรียบเทียบชัดๆดิ
เทียบ
พี่ว่ามันดีกว่าเดิมไหม
อันนี้เบามาก อันนี้น่าจะ 3-4 อันน่ะถึงเท่าน้ำหนักอันนี้นึง
โอ้ อ้วนอ่ะ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บเดียว
เฮ้ยแจ็คแป๊บเดียวด้วย มาครับพี่แจ็คเป็นไงครับ
โอ้โห
ไม่ใช่สปอนเซอร์ครับ
ยังใส่ไม่ได้เลยครับตอนนี้
ถ้าสปอนเซอร์จะอ่านออกครับพี่แจ็ค
พี่ก็อ่านไม่ออกเหมือนกันถ้าเป็นสปอนเซอร์นี่
พี่ก็ อ่านออกแล้วเออต้องเข้าแล้ว
อ่านออกเลย ต้องเข้าแล้วล่ะครับ
ท่านผู้ชมพี่แจ็คผ่านไปกี่อันแล้วครับ
อันเดียวแรกนี่แหละอีกอันดึงถอดยังไม่ได้เลย
ผ่านไปด้านเดียวผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครับกว่าจะใส่เพราะว่ามันติดสปริงตรงนี้ครับ
ถ้ามีคนสั่งว่าพี่เปลี่ยนพักเท้าให้หน่อยครับมึงไปร้านอื่นเลย
ไม่รับครับ ฝั่งนี้ยังดึงลวดออกไม่ได้เลยเนี่ย
เนี่ย
ของมันแน่นอนอยู่แล้วครับท่านผู้ชม
นี่นะครับผมเราก็จะเปลี่ยน เบรกด้วยนะครับนี
ก็เหมือ่นเดิมนะครับผมมีทั้งหมดสีแดงน้ำเงินเขียวเหลืองนะครับผม
เหมือนเดิม
อันนี้มันพับได้ถ้าขี่เกิดชนอะไรปุ๊บพับ
อ๋อ
เราต้องไขเอาน็อตตัวนี้มาใส่ตัวนี้
ถ้าใส่ของแต่งแล้วเป็นไงพี่เนย
แรงเร็วทะลุนรก
สุดไหมพี่แจ็คสุดไหม
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่
นี่นะครับผมหลังจากที่เราพี่เรนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ดีตัวเดิมก็คือหมุนได้ไม่รู้จะหมุนมาทำเพื่ออะไรกันไม่รู้อาจจะชนตรงนี้เหรอ
อันนี้คือ ใช่ นี่ เผื่อชนหิน ใช่
ชนแล้วก็มันก็จะง้างมาอย่างนี้แล้วก็หักเลยใช่ไหมถ้าพังใหม่ก็ซื้อเบิกตัวนี้ใหม่ได้
มันก็จะง้าง ใช่เฉพาะตัวนี้ได้เนาะนี่นะครับแล้วเราก็ใส่อันนี้ประมาณอยู่ชั่วโมงนึง
โผล่มาเยอะกว่าเดิมนิดนึงเมื่อก่อนจะมาประมาณนี้นี่โผล่มากว่าเดิมนิดนึง
ครับต่อไปเราทำอะไรต่อพี่เลเปลี่ยนยางเหรอ
สวย ต่อไปเราเปลี่ยนยางเดี๋ยวแต่จะเอาไปงัดที่ร้าน ผ่านมากี่วันแล้ววะ
ผ่านไปอีก3 วัน
สรุปแล้วคลิปนี้แม่งประมาณอาทิตย์กว่าเนาะ
ใช่ครับผมอาทิตย์กว่า
มาทีละนิดทีละนิดอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ฝาครอบคลัตช์คือปกติแล้วรถพวกนี้จะอยู่ที่ประมาณ 20 ชั่วโมงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีนึงน้ำมันแบบดำมากๆเลยถ้าขี่ไปอีกนานกว่านี้นี่สงสารรถเลยเราก็นับตามชั่วโมงแล้วนะอันนี้ประมาณ 30 ชั่วโมงได้ละตั้งแต่ออกรถมา
เฮ้ย พี่เลของแต่ง
สุดยอดไปเลย
อ่านไม่ออกอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่สปอนเซอร์
อ่านไม่ออกก็ไม่ต้องอ่าน
<laughs> ถ้าเปลี่ยนเราจะช่วยอะไรพี่เลอันนี้
ช่วยทำให้แรงขึ้นประมาณ 80%
เจ้พี่เลบอกว่าใส่แล้วจะแรงขึ้น 80% ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ใช่สปอนเซอร์
กี่บาท <laughs> มึงซื้อมากี่บาท
<laughs>
อีกแล้ว
พี่เลบอกว่าแต่งรถทุกวันอาทิตย์เลยครับคลิปเนี่ยก็ถ่ายมาเป็นอาทิตย์แล้วใช่ไหมพี่เล
ตั้งแต่สายคอแตะสายคอแตะสายไปเรื่อยๆสายเจอไม่มีเงินเวลาจะแต่งงานก็
บอกขายเลย
ถอดของแต่งขายแต่งเมีย
ไม่เป็นไร
ก่อนหน้านี้เราใส่นี้ใช่ไหมภูมิ
ใช่ครับ
เราก็ต้องถอดออกอีกละ
แล้ว ถอดอีกเลยขั้นตอนต่อไปครับผม
ขั้นตอนต่อไปเอาน็อตออกครับผม
<laughs>
โดยดูดีดูก่อนดีกว่า
เฮ้ย
อ่ะอันนี้ก็คือโปรเกนอันนี้คือยี่ห้อของเขาอ่านว่าอะไรไม่รู้บอยเกิลอะไรไม่รู้ มันจะเป็นงานเรียกว่างาน CNC หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่างานอะไรก็ไม่รู้รู้จะว่ามันเป็นนี่อ่านว่า
เอ้ย
Factory Racing ส่วนมากนักแข่งเขาจะใช้กัน
เฮ้ยพี่เรียกเหมือนมันเป็นยิงทรายเลยเนาะ
สวยไหม ใช่มันเป็นพื้นทรายเขาบอกถ้ามีรอยขูดมาเคลมได้ อ้าวขูดแล้วนี่เหตุผลที่เราทำแบบนี้ก็คือมันจะมีน็อต ใช่ไหม น็อตที่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะมาเอาหน้าออก
ดื้อเหรอ
มันพูดอะไรของมันวะกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
เราต้องใช้น็อตเดิมเพราะว่ามันคนละไซส์คนละขนาดขอคาขอมา ต่างกัน
เออ
ถ้าเป็นน็อตของตัวนี้เพราะน็อตตัวละตัวจะตัวมาเท่ากันเห็นไหม เข้ากันมา
เอาละขั้นตอนต่อไปครับพี่เลทำไงต่อ เฮ้ย
นี่มาดูพูดว่าอันไหนใหญ่กว่ากัน
ผมว่าอันใหม่อะครับมันดูเหมือนใหญ่กว่ายังไงไม่รู้
ใหญ่ยังไง ใหญ่ตรงไหนอะเอาดูนะลองประกบดู
เออ
ใหญ่กว่ากันไหม
เท่ากันเลยพี่เล
ทำไมเขาบอกว่าอ่างมันใหญ่กว่าเดิม
อันนี้คืออันเดิมนะครับผม
ใช่
ส่วนอันนี้จะเป็นอันใหม่จะเป็นคล้ายๆยิงทรายมาเลย
มีเลขตัวถังด้วยเลขตัวถังอยู่ข้างในเครื่องที่วิ
เฮ้ยเท่ว่ะพี่เลดูไปดูมาเท่ว่ะ
เฮ้ย
เย็ดแค่
ดูดิ เออ
ต่อไปก็
ต่อไปพี่เล
เอาตัวนี้
พี่ตั้มพูดกับคนดูหน่อยครับผม
ก็สวัสดีครับคนดูครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่างที่กดได้นะครับผม
พูดหน่อย
พอได้มาแล้วเราก็เติมเลยเติมลงไปจนกว่ามันจะหกตรงนี้ พอแล้วแล้ว
อ๋ออันนี้แสดงว่าเต็มใช่ไหมพี่เลย
แสดงว่าพอละโอเคหลังจากเราเติมน้ำมันไปก็ราวๆประมาณ 0.9 ยังไม่ถึง 1 ลิตรนะประหยัดกว่า WR ใส่กันเป็นลิตรเลยทีเดียว
ทุกคนต้องกดไลค์ไหมพี่เลยกดไลค์ไหม
ดูเฉยๆก็พอแล้วไม่ต้องอะไร
<laughs> กดไลค์
แค่ดูก็ขอบพระคุณมาก
อ๋อผมว่าเขาก็นิยมเริ่มมาเล่นวิบากแล้วนะพี่เลเนาะ
ถือว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันคนที่ทักมาว่ามาเล่นวิบากเพราะพี่ลีเลยสักวันจะมาออกทริปมาเชือดด้วยกันก็
ใช่
ยินดีครับผมมาเชือดด้วยกันครับผมก็หาอะไรเล่นใหม่ๆ ที่มันสนุกสนานท้าทายความเป็นวัยรุ่นของเรา
พี่เลสรุปให้ฟังหน่อยว่าทั้งอาทิตย์นี้ทำอะไรไปบ้างครับผม
อาทิตย์นี้หมดกันเยอะมากเลยเราแต่งอะไรไปบ้างวะแม่งลืมบอกผม
โอ้ตั้งแต่กาดหม้อน้ำเลยครับผมใช่นี่
การหม้อน้ำ ราคาเท่าไหร่นะผม
ราคา 9,900
700
ฮะ700เหรอ
ไม่ใช่ 1,090 บาท 10,900 บาทแล้วอะไรต่อวะ
ต่อไปจะเป็นยางครับผม
ยางประมาณ320 บาท
อ่า
ยางหลังก็ไม่แพงนะครับผม 3-4 พัน
ต่อมาก็จะเป็นพักเท้าครับผม
พักเท้าเช็คราคาก่อนเดี๋ยว
เออเช็ค
ว่าถูกว่าแพงอีกพักเท้า380แบรนด์จากอเมริกา
เฮ้ย
คู่หนึ่ง
เฮ้ย
380 คันเบรก
เออ นี่ครับ
280
280
ใช่ก็
เฮ้ย
RFX เหมือนกันกับพักเท้ารุ่นเดียวกันขอบนี้สีทองเนาะ
รุ่นเดียวกันนะผม ใช่
สีทองอยู่ที่495 บาท
โอ้โห
น้ำมันเครื่อง
เออน้ำมันเครื่องอีกอันหนึ่งครับผม
79 บาทอันนี้
นี่ครับผมน้ำมันเครื่อง
79 บาท
โอ้79
เกือบหมื่นไหมภูมิ
<laughs> ฮะเกือบหมื่นแล้ว
เกือบพันดิ
อ๋อเกือบพันเกือบพัน
<laughs>
ไม่แพงครับผมคนเล่น <laughs> วิบากใช่ไหมพี่เล
เฮ้ยไม่ดิเกือบ 2,000
อ๋อเกือบ2,000
เนอะแค่อันนี้ก็พันกว่าละ
เฮ้ยชักไม่แน่ใจแล้ว
อันนี้ก็500ละ
โอ
กู้สับสนหน่วย ปงลังปงลังปงลัง
เฮ้ย เดี๋ยว ปวด
โอเคสำหรับคลิปแต่งรถของเราก็แต่งไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็กำลังนึกอยู่ว่าจะแต่งอะไรอีกว่านะครับเพราะว่าแต่งเพื่อเพิ่มสมรรถนะของรถแหละให้มันขี่ง่ายขึ้นให้มันทุ่นแรงเราเอาง่ายๆคือทุ่นแรงเราแล้วก็ทุ่นแรงรถนะครับผมต่อไปผมคิดว่าอาจจะเป็นท่อน้ำพวกนี้จะเป็นท่อน้ำแซมโก้หรือไม่ก็จะเป็นระบบฝาตรงนี้ซึ่งเป็นฝาโบเยเซนตรงนี้ยี่ห้อนี้แหละจะเป็นสี ขอบตรงนี้เพื่อแล้วก็เปลี่ยนใบพัดตรงนี้ใหม่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแต่งหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูเรื่อยๆก็จะพยายามแต่งให้มันสวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันชอบแต่งรถเนาะนะครับผมอันตรงคลัตช์เบรกก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วก็น่าแค่นี้ก็สุดแล้วแหละสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยแค่ชมแค่ติดตามก็ดีใจแล้วนะครับผมไม่ต้องไลค์ไม่ต้องแชร์ไม่ต้องอะไรก็ได้แต่ถ้าจะกดให้ก็จะขอบพระคุณมากนะครับผมไปขอตัวลาไปก่อนสุขสันต์วันวาเลนไทน์ที่รักจะเอาอะไรเลย ผัวใหม่สักคนไหมล่ะ
เอาที่ส่งให้ตอนปีใหม่
เอาผัวใหม่ไหม
ไม่เอาอันที่ส่งให้ตอนปีใหม่
อะไรวะ
โอ้ตั้งหลายใบภูมิ
อะไรวะ อะไรของมันวะ อ่ะแค่นี้แหละไปเลยไป